สวัสดีตอนเช้าชาบู สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว ทำตัวสวยๆหน่อย สวัสดีค่ะ หนูชื่อชาบูนะคะ <laughs> ชาบูไปทำอะไรมาเนี่ย ฮะ นั่นไง หลักฐานเลย ชาบูทำอะไรเนี่ย ขุดอะไร ขุดหาอะไร ขุดหาไส้เดือนเหรอ มอมแมมเลย สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เอาจริงๆอ่ะแปลงตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ ดูแลเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าเป็น พืชที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับแมลงมากๆนะ แล้วก็ตรงนี้เขากำลังแทงยอดออกมาแล้วนะครับ จริงพันๆไว้อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย อันไหนยาวๆ เอาจริงนะ ผมไม่รู้ว่าผมคือ ผอมลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ กางเกงที่เคยใส่ที่เคยแน่น ตอนนี้มันก็หลวม ก็เลยต้องเอายางยืดมามัดเอาไว้ เป็นอะไรที่แบบ คิดถึงเหมือนแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนนะทุกคน คือได้กางเกงของพี่ชายของพี่ๆที่เขาตัวใหญ่มาใส่ต่อเนาะ พอให้มาก็คือเราก็ได้แบบตัวใหญ่ๆมาเนาะ เราก็แบบประมาณว่าจะมัดยางยืดแบบนี้แหละนะครับ เพื่อให้มัน พอดีกับตัวเนาะ ก็ไม่ได้แบบจะอายหรือจะเขินอะไรนะครับ เพราะว่าคือกางเกงมันก็ยังดีๆอยู่ยังสามารถใส่ได้นะ เราก็ พยายาม adapt ให้ได้ให้สามารถที่จะเราใส่แล้วใส่สบายใส่อยู่อะไรเงี้ย ก็หายางยืดมามัดเอา ค้างตัวนี้นะฮะที่ทำนะฮะก็คือความสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับ ตัวราคาของตะข่ายตัวนี้นะครับม้วนหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก70 80 100นะฮะแล้วแต่พื้นที่จะเขาจะขายนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวันออกนะฮะฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตก ตัวพืชตรงนี้นะฮะมันอยู่ใกล้ต้นมะขามทุกคน มันจะได้รับแดดแค่เฉพาะช่วงประมาณเที่ยงเท่านั้น แดดมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการเจริญเติบโตนะฮะ แต่ถ้าเกิดได้รับแดดแค่ครึ่งวันเนี่ยก็สามารถโตได้นะฮะ ที่จริงหลายคนบอกว่ามันต้องแบบอย่างน้อยสัก8ชั่วโมงหรือทั้งวันนะครับ ควรจะทั้งวันไม่ควรมีต้นพืชที่จะมาบังแดดเอาไว้นะฮะ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตอะไรต่างๆ ก็มีหลายพืชนะครับ อีกตัวนึงนะฮะที่ทำค้างอยู่ข้างๆกันนะฮะก็จะเป็น นี่เลยต้น แตงกวานะครับ ตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะโอเคเรื่องแมลงด้วยนะครับ ตอนนี้แมลงก็ไม่มี มารบกวนอะไรมากนะครับ เพราะว่าเขาโตแล้วนะครับ เป็นใบจริงเนี่ย ค่อนข้างที่จะแมลงจะไม่ค่อยจะ รบกวนอะไรมาก แต่ถ้าเกิดยังเป็น2ใบคือเป็นใบเลี้ยงอยู่เนี่ยไอตัวนั้นอ่ะแมลงจะชอบมากนะครับตรงเต่าทองเต่าแตงเนี่ยจะชอบกินนะแต่ถ้าเกิดมาประมาณนี้แล้วนะครับเขากินไม่ทันแน่นอน นะครับนี่อันนี้ก็แหว่งไป ดอกโอ้ยแก่แดดจังเลย ต้องเอาออกก่อนนะฮะให้เขาโตขึ้นก่อน อย่าเพิ่งให้เขามีลูก นี่ประมาณนี้ฮะ ปาด ย้อยย้อย กระเทียม จะบูไม่ให้ขายของเลย ยายโยมันดมเนี่ยยาย เดี๋ยวบ้าน เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ นี่10 บาทผมจะให้ไป2 ต้นแล้วกัน กับต้นนี้ กับต้นนี้ ไม่ใช่ อันนี้เป็น หญ้าเดี๋ยวถอนหญ้า บ้านไอสลอยใหญ่ บ้านบองตี เนาะอ้วกมามก็ตั้งแต่จำอยู่ตั้งอ้อยขมัดเพราะจ้ะ มามก็ตั้งเด้ บ้าน เย่ไกแต่แฟลกก็อยู่ต่อคบตนะไกเต้ <laughs> คุณยายบอกว่าเอ๊ะไม่เอาเลยเหรอเดี๋ยวยายชอบลืมด้วย <laughs> ก็เลยบอกยายบอกแกไปว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะครับถ้าลืมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้ยายกินไปนะครับจะได้ ก็เป็นการแบ่งปันไปด้วยแล้วกัน ตอนนี้ผมรดผักเสร็จแล้วนะก็เป็นเวลา8 โมงกว่าแล้ว ต้องเอาออกนะ มีเยอะเลย ต้องขยันเก็บออก อย่าเพิ่งให้เขามีลูกนะครับให้เขาเลื้อยสัก ประมาณอย่างน้อยก็คือขอให้ประมาณสัก 30-40 เซนนะทุกคน นะฮะเป็นอย่างน้อย มีลูกเร็วจัง นี่ด้วย ก็เพิ่งถางหญ้าไปนะครับก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องวัชพืชนะครับเพื่อให้เขาไม่โดนแย่งสารอาหารอะไรต่างๆนะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนของการ ปลูกบริเวณตรงนี้นะครับก็ ดินก็จะเป็นประมาณแบบว่าดิน ร่วนนะครับเป็นดินร่วนปนทรายนะครับทุกคนนี่ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้ก็คือ เพิ่งไถดินเอาไว้ปรับหน้าดินเอาไว้นะครับก็เดี๋ยวรอให้ในส่วนของแปลงตรงนี้ นะครับเราเก็บวัชพืชให้หมดเก็บผักให้หมดก่อน เดี๋ยวก็จะไถเพิ่มก็อีกนะครับจะได้แบบเป็นบริเวณสี่เหลี่ยมตรงนี้เราก็จะเริ่มปลูกพร้อมๆกันตรงนี้นะครับผมว่ากะว่าจะปลูก อะไรหลายอย่างเยอะๆนะอะไร มาอ้อนอะไรครับ ไปทำอะไรผิดใหม่แล้วนะเต้ ไปทำอะไรมา จุดด่างดำนะ ทาโลชั่นจะหายไหมเนี่ย หรือทาครีมทาอะไรที่เป็นลด ริ้วรอยด่างดำ ผลจากการแย่งสาวๆนี่แหละ ตอนนี้ก็ลูกใหญ่โตนะ อันนี้ลูกใหญ่โต นี่เลยลูกสวยมากๆนะทุกคน ค่อนข้างที่จะโอเคเลยกับผลผลิตชุดนี้ตั้งใจปลูกมากๆ ตั้งใจดูแลด้วย นี่อันนี้ใหญ่ นี่เห็นไหม ผมว่านะ ตัวตอนแรกนะก็มีพี่ๆแนะนำว่าให้ทำการตัดตกแต่งข้างล่างนะ แต่พอดีตรงนี้มันตอนนี้มันโตมากแล้ว ก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะ เอาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ไปตกแต่งอะไรมากนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ที่จริงคืออยากจะทำนั่นแหละ แต่เรื่องเวลาเราไม่มี ก็เลยปล่อยให้มันแบบเลยตามเลย ก็ค่อยว่ากันนะครับ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ พี่ๆหลายคนขอซื้อพันธุ์นะครับ ก็คือการปลูกหอมแบ่ง หอมแบ่งของผมนะ ตอนแรกกะว่าจะพาปลูกแบบเป็นพันธุ์ ก็คือเอาหัวหอมแบ่งเนี่ยมาปลูก ก็เสียบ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 ลงดินนะฮะ แต่ทีนี้คือช่วงนี้มันหาค่อนข้างที่จะยากมากๆนะฮะ ผมก็เลยหาตัวเมล็ด ของหอมแบ่งเนี่ยมาทำการทดลองปลูกดูนะ พอผลที่ได้ก็ประมาณนี้ ซึ่งพี่ๆหลายคน คงหา ในส่วนของพันธุ์ยากเหมือนกัน เหมือนผมแน่นอนนะ หลายคนขอซื้อกันเยอะมากๆนะ แต่ผมไม่มีนะ ผมก็เลยแบบโอเคจะลองทำการ เพาะตัว ในส่วนของหอมแบ่งดูนะครับ และตอนนี้ก็เกิดแล้ว ก็ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูแล้ว แต่ก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอทีเดียวเลยว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของขั้นตอนการ เตรียมต้นกล้านะครับ ก็คือการเพาะอยู่นะ ยังไม่ได้ลงแปลงจริงนะ อันนี้เป็นตัวเพาะนะครับ แปลงสาธิต เดี๋ยวไปดูความเสียหายแปลงผักของผม น่าจะเกิดเมื่อคืนนะ น่าจะเป็นเมื่อคืน ตัวโครงสแลนหักลงมา ซึ่งเกิดจากนี่ ทำการตากไอ้ตัวเนี้ยทุกคน ตาก อะไรนะ ผักกาดเขียวนะฮะ เราต้อง อันนี้คือทำการตากเพื่อที่จะเอาไปทำการ ทำส้มนะครับ ส้มดองก็คือทำการบีบแล้วก็เหมือนเป็นการ ดองตัวผักกาดเขียวนะครับ หลายๆคนคงเคยซื้อกินนะครับ อร่อยมากๆนะฮะ แต่ทีนี้คือเราต้องตากให้โดนแดดเพื่อให้โดนแบบ ให้ต้นมันอ่อนๆก่อนนะครับ พออ่อนปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะบีบมันได้นะฮะ เนี่ยเราสามารถบีบได้ แต่นี่คือเราตากให้โดนแดดก่อน ซึ่งตากนะที่จริงสแลนมันก็ไม่ได้หักเนาะ พอตากปุ๊บมันหนัก แล้วมันมีลม แล้วมันก็หักกรูม นี่ฮะ ก็ดีนะที่มันไม่โดนไอ้ตัวต้นแปลงคะน้านะทุกคน อันนี้คือแปลงคะน้า งั้นเดี๋ยวค่อยตอนเย็นค่อยหา เสาตัวใหม่มาใส่แล้วก็ ขุดใส่ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เป็น สลัดนี่ก็ น่าจะโอเคนะครับดูการเจริญเติบโตของเขาน่าจะโอเค แล้วก็ผมพามาดูตรงนี้นี่ ตัว หอมดอก นี่ผมมีหอมดอกนะครับมี อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับมาหาผมแล้วก็แกนำมาฝาก ให้ผมนะครับ แล้วก็แกก็แบ่งปันให้ผมลองมาปลูกดูนะครับก็โอเคนะครับสวยงาม นะครับเป็นหอมดอกที่ ผมโอเคมากๆนะครับสวยงาม ก็มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับแกให้มาไม่กี่ต้น <laughs> แต่หญ้าขึ้นเยอะมากๆอ่ะ ดูดิ ต้นเล็กๆนี่คือหญ้านะฮะ ไม่ได้เพาะเมล็ดผักอะไรเพิ่มเติมเข้าไป นั่นจะเป็นหอมแบ่ง ไม่ใช่หอมแบ่งมันเป็นคะน้าโอ้โหผมพูดอะไรเนี่ย โอเคทุกคนประมาณนี้แหละสำหรับแปลงผักในเช้าวันนี้ที่พาทุกคนมาดูกันก็ถือว่าเป็น ก็ยังไงก็อาจจะก็คงจะเป็นไอเดียนะครับครับ สำหรับพี่ๆที่อยากจะปลูกผักแล้วก็อยากจะ มีสวนผักไว้ในบ้านด้วยนะครับ ดินแข็งอะไรขนาดไหนนะเราก็สามารถที่จะทำให้มันอ่อนได้นะครับเราก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับเราก็ค่อยขุดนะถ้าเกิดเราไปขุดตอนที่ มันแข็งๆอยู่เกิดความท้อแน่นอนนะฮะอันนี้ก็จากประสบการณ์ตนเองเลย ก็คือตอนแรกโอ้โหดินแบบแข็งปกนะโอ้ทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอกพอแบบ เราลองเปิดใจกับการรดน้ำเอาไว้สัก 2-3 วันก่อน พอได้รดน้ำเอาไว้แล้วเนี่ยโอ้โหขุดดินสีจากสีขาวก็เป็นสีดำ มีกำลังใจในการปลูกนะนี่ก็คือเราต้องเรียนรู้นะครับเราอย่าเพิ่งไปแบบหมดกำลังใจ สิ้นหวังนะฮะ หรือว่าท้อเรื่องดินเรื่องอะไรว่าดินตัวเองไม่สวย เราบำรุงได้นะทุกคนบำรุงได้ ไปโอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าเช้าอีกวันหนึ่งละกันเช้าวันนี้ก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ซีดจัง แปรงฟันยังยังเนี่ยบ๊ายบาย